บ้านใครมีผู้สูงอายุต้องดูกลุ่มนี้ได้เงิน สามพัน บาท ลงทะเบียนแบบนี้ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดครับบ้านใครมีผู้สูงอายุต้องดูคลิปนี้ด่วนเลยแล้วคุณจะได้รับเงิน สามพัน บาท แต่ก็ต้องผ่านคุณสมบัติเงื่อนไขในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับมาดูรายละเอียดเงื่อนไขกันครับ สำหรับการที่บ้านใครมีผู้สูงอายุเนี่ย ก็คือคุณให้ดูเลยครับบ้านคุณมีผู้สูงอายุหรือว่าเคยมีผู้สูงอายุก็ได้นะครับขอให้เป็นคนที่มีผู้สูงอายุ อยู่ในบ้านก็มีโอกาสจะได้เงินตรงนี้นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกัน สำหรับผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ยที่อายุหกสิบปีขึ้นไปครับเมื่อมีการเสียชีวิตครับจะได้รับค่าทำศพครับจำนวนเงินเนี่ย สามพัน บาท ไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร นะก็คือจะได้ สามพัน บาทแต่ สามพัน บาทนี้ไม่ได้ทุกคนที่เป็นผู้สูงอายุครับจะได้เฉพาะคนที่ผ่าน เงื่อนไขคุณสมบัติเท่านั้น มาดูรายละเอียดเงื่อนไขกันครับ การจะได้รับเงินตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องยื่นคำขอภายในหกเดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะครับ นะภายในหกเดือนนับแต่ใบมรณบัตรตรงนี้สำคัญมากๆยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพแบบเข้าใจง่ายๆแบบด่วนที่สุดนะครับ อย่างเช่นว่าเสียชีวิตสมมุตินะ หนึ่งมกรา หนึ่งมกราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปีไหนครับก็นับไปหกเดือนมกราก็มกรากุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็ประมาณ ภายในหกเดือนนะครับหนึ่งมกราก็ประมาณหนึ่ง มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา กรกฎาหนึ่งกรกฎาต้องจัดการเรียบร้อยนะครับหกเดือน ภายในกำหนดหกเดือนเอ่อ กุมภานี่คือหนึ่งเดือน มีนาคือสองเดือนเมษาสามเดือนพฤษภาสี่เดือน มิถุนาห้าเดือน กรกฎาอ่ะประมาณนี้หกเดือนก็คือภายในหนึ่งกรกฎา ถึงหนึ่งกรกฎา นะครับแต่ถ้าหากเสียชีวิตวันอื่นเนี่ยก็ให้นับไปหกเดือนเอาเป็นว่าเอา ใบมรณบัตรขึ้นมาดูนะครับแล้วดูวันที่เสียชีวิตและนับไปหกเดือนแล้วถ้าอยู่ในกรอบเวลาหกเดือนนี้เนี่ยคุณยังสามารถทานที่จะได้รับเงินตรงนี้นะครับ เมื่อคุณดูแล้วอยู่ในกรอบหกเดือนเสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณต้องมีครับอันแรกครับคือจะต้อง มีใบมรณบัตรของผู้สูงอายุอันนี้จะต้องมี อันที่สองครับจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุหรือหนังสือรับรองตามข้อห้านะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยหนังสือรับรองก็หมายถึงว่า รับรองรายได้นะว่ามีรายได้น้อยแบบ ว่าผ่านเกณฑ์คุณสมบัติของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อให้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่มันมีการรับรองว่ารายได้คุณเหมือนกลุ่มคนบัตรสวัสดิการแต่เพียงแต่คุณไม่มีบัตรสวัสดิการเท่านั้นเองก็จะสามารถได้เงินเช่นเดียวกัน ที่สามครับคือบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่อื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย และเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอนะครับ ต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ไปต้องมีนะครับ กรณีจัดการทำศพตามประเพณีเนี่ยโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ให้แนบหนังสือแสดงการจดทะเบียนหรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินการในมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ด้วยนะ อันที่สี่นะครับ ก็คือสมุดบัญชีนะครับสมุดบัญชีหรือเลขที่บัญชีธนาคาร ที่ผู้ยื่นคำขอเนี่ยจะต้อง มอบเอาไปให้ เพื่อจะไว้รับเงินนะครับดังนั้นเนี่ยสมุดบัญชีและเลขบัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอ เว้นแต่ประสงค์จะรับเงินสดครับให้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการ แต่อันนี้ผมแนะนำว่าคือเอาบัญชีธนาคารให้ก็จะเร็วกว่าเพราะบางทีเนี่ย คุณอาจจะไม่สะดวกไปเดินทางรับเงินสดแล้วแต่คุณแหละครับถ้าบ้านคุณใกล้จะไปเดินทางรับเงินสดก็ได้เช่นเดียวกัน นะมือข้อที่ สี่ครับ อันที่ห้าครับคือหนังสือรับรองเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการทำศพ ตามประเพณีครับซึ่งออกโดยบุคคลตามข้อห้า สามหรือหัวหน้าหน่วยงานตามข้อห้าวรรคสอง สำหรับกรณีผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์ทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอและรับรองเนี่ยต้องไม่เป็นบุคคลเดียวกัน แบบหนังสือรับรองให้เป็นไปตาม อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนดครับ ก่อนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยให้ยื่นคำขอเพื่อขอค่าทำศพผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป ให้ผู้ที่รับผิดชอบในการจัดการศพตามประเพณีรายนั้น ยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาในขณะถึงแก่ความตาย ในเขตกรุงเทพมหานครที่ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต นะกรุงเทพมหานครไปที่สำนักงานเขตนะครับ ส่วนภูมิภาคเนี่ยก็คือจังหวัดอื่น ในส่วนจังหวัดอื่นครับให้ยื่นคำขอที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของมนุษย์จังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเทศบาลหรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรือศาลาว่าการเมืองพัทยา แบบคำขอรับการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีเนี่ย ให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนดนะครับ ผู้ยื่นคำขอเนี่ยค่าทำศพผู้สูงอายุต้องอายุหกสิบปีขึ้นไป ผู้ยื่นคำขอเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ค่าทำศพตรงนี้ก็คือต้องหกสิบปีขึ้นไปนะครับ คุณสมบัติอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับมาเน้นย้ำอีกทีคุณสมบัติเนี่ยหลักๆแล้วก็คือต้องมีอายุหกสิบปีขึ้นไปหกสิบปีเต็มขึ้นไป ที่คุณต้องมีนะครับสองมีสัญชาติไทย สามเนี่ยเป็นผู้สูงอายุครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเว้นแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่มีก็ได้เหมือนกัน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอหรือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านหรือนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเมืองพัทยาหรือประธานชุมชนหรือเป็นผู้รับรองครับ คือถ้าไม่ไม่อยู่ในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ต้องมีคนรับรองดังที่เล่ามาตรงนี้เลยครับให้เขารับรองว่าเป็นคนมีรายได้น้อยจริงๆนะครับก็จะได้รับเงิน หมายเหตุครับ หมายเหตุก็คือรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์นะครับ โอเคตามนี้เลยนะ โดยผู้ยื่นคำขอต้องยื่นคำขอภายในหกเดือนที่ผมบอกตั้งแต่วันที่ออกหมายมรณบัตรครับเอกสารก็ที่บอกไปครับหมายมรณบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้สูงอายุหรือบัตรที่ออกยืนยันนะครับว่ามีรายได้น้อยจริงแล้วก็บัตรประชาชนหรือ บัตรอื่นที่หน่วยงานของรัฐ มีรูปถ่าย หรือกรณีจัดการทำศพนะครับ ก็คือ คือมันมีบัตรที่เป็นรูปถ่ายของผู้ยื่นคำขอนะครับ แล้วก็กรณีจัดการทำศพตามประเพณีมูลที่วัดมัสยิดโบสถ์เนี่ยให้แนบหนังสือแสดงจดทะเบียน หรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินการมูลที่วัดมัสยิดโบสถ์ด้วย แล้วก็แบบคำขอเงินสงเคราะห์ครับผู้รับรองรับผิดชอบในการจัดการทำศพ ตามประเพณีนะครับ กรณีผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ก็สำนักอย่างที่ผมบอกครับให้มีคนรับรอง ที่ผมได้บอกไป กรณีผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็ต้องมีผู้รับรองเหมือนกัน โอเคให้หน่วยให้หัวหน้าหน่วยงานเป็นผู้รับรองนะครับ โอเคเวลาคุณสงสัยในส่วนไหนนะครับต้องการคำถามใดๆเพิ่มเติมเนี่ยที่ ในตรงนี้นะครับจริงๆผมก็เล่าไปเยอะแล้วนะครับแต่หากว่าอยากจะได้คำตอบส่วนบุคคล ให้โทรที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า อีกรอบครับติดต่อกรมกิจการผู้สูงอายุโทรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า คุณก็ติดต่อไปได้เลยครับ แล้วก็สอบถามในเรื่องตรงนี้ได้เลยนะนี่ก็คือเงิน สามพัน ครับที่คุณมีโอกาสได้รับหลายท่านได้รับกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อทำตามนี้ถ้าคุณมั่นใจคุณผ่านตามนี้ก็รีบไปทำการติดต่อแล้วทำการลงทะเบียนรับเงินตรงนี้ให้เรียบร้อยคุณจะได้รับ สามพัน อย่างแน่นอนครับ หลายท่านสอบถามครับแล้ว สามพัน นี้จะโอนเข้าที่ไหนครับก็คือโอนเข้าในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้ตอนไปลงทะเบียนนั่นแหละ เงินจะเข้าบัญชีนั้นเลยนะครับ แล้วจะเข้าภายในกี่วันอันนี้คุณต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ในวันที่ที่คุณไปดำเนินการทำนะเพราะว่าแต่ละคนเดี๋ยวจะได้วันไม่เหมือนกันนั่นเองโอเคครับ นี่ก็คือมาฝากกับทุกท่าน ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้